สวัสดีจ้า มื้อนี้อ้อมช้อยเข้าครัว สิมาเฮ็ดเมนู หมกปลาแก้ว หมกปลาแก้วใส่ไข่เนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้อ้อมช้อยก็สิหมกเป็นหมกนึ่งเนาะจ้ะเนาะ บ่ได้ไปย่างเด้ บ่ได้ไปปิ้งไฟเด้ เป็นหมกนึ่งเนาะจ้ะเนาะ ย่าได้ปลาแก้วมาน้อยโพด สิแม่นซื้อมาล่ะจ้ะ ถุงหนึ่งเนาะ ก็สิถุงละ 20 ล่ะเบิ่งทรง บัดนี้เพิ่นก็แถมผักอีตู่มาพร้อมเด้ ผักแมงลัก พอดีกับหมกนั่นล่ะพี่น้อง อ้อมช้อยก็สิเฮ็ดแบบง่ายๆ ให้เบิ่งคือเก่าจ้ะ บ่ได้ตำเครื่องตำหยัง เทปลาแก้วใส่ผักอีตู่ลงไปแล้วก็เอาหมากพริกดิบเนาะ หมากพริกดิบ อ้อมช้อยใส่ประมาณห้าหกหน่วยนี่ล่ะ ถิ่มๆๆ ลงไปแล้วก็หั่นๆๆ ตะไคร้ลงไปเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็หัวหอม หัวหอมแดง บ่ได้ตำเครื่องเลยจ้ะมื้อนี้ มื้อนี้บ่ได้ตำเครื่อง เฮ็ดแบบว่าหั่นๆ ลงไปเนาะ หั่นลงไปหรือถิ่มลงไปเลยนะ แล้วก็เครื่องปรุงเฮาก็บ่มีหยังหลายคือเก่า ก็มีปลาแดก ชูรส น้ำปลาคือเก่าล่ะจ้ะ อันนี้ก็คือใบมะกรูดเนาะ พอดีอ้อมช้อยไปเก็บใบมะกรูดมา อ้อมก็ไปเลือกเอาใบอ่อนๆ เด้ เห็นเพิ่นปลงใหม่นะ งามๆ ก็เลยไปเลือกเอาใบมะกรูดอ่อนมาเนาะจ้ะเนาะ มาใส่ ฉีกๆ ใบมะกรูดลงไป แล้วบัดทีนี้ก็เอาใส่ไข่ไปหน่วยหนึ่ง ปลาส่ำนี้บ่ต้องใส่ไข่หลายเนาะจ้ะ ใส่ประมาณหน่วยหนึ่งพอดีพอดี หมกออกมาปลากับไข่นี่ คือแบบอยู่ในปริมาณที่พอเหมาะเนาะจ้ะเนาะ พอดีนะ บ่หลายจนเกินไปนะ พอดี พอแซ่บๆ นี่ล่ะ พอแต่ใส่เครื่องทั้งหมดไปแล้วก็ปรุงรส ปรุงรสชาติแล้ว แล้วเฮาก็มาคนๆๆๆๆ เนาะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน เมื่อกี้ก็ใส่ปลาแดกลงไป ใส่น้ำปลา ใส่ชูรสลงไปเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน บางคนก็สิว่า โอ้ เฮ็ดแบบนี้บ่หอม บางคนเพิ่นก็สิแบบว่าตำเนาะจ้ะ บางเทื่อถ้าปลาหลายหรืออิหยังซี้ อ้อมก็สิตำเนาะจ้ะเนาะ ตำโดยปกติแล้วอ้อมสิมักตำพริกแห้งเนาะจ้ะเนาะ พริกแห้ง ตำพริกแห้ง ตำหัวหอม ตำกระเทียม ตำตะไคร้ แล้วอ้อมก็จั่งสิเอามาคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วอ้อมจั่งสิมาปรุง แล้วจั่งสิมานึ่งเนาะจ้ะเนาะ แล้วจั่งสิโรยหมากพริกดิบลงไปตอนเฮาหมก แต่ว่าอันนี้ปลาน้อย อ้อมก็เลยเฮ็ดแบบง่ายๆ เนาะจ้ะเนาะ เทิงผู้เฒ่าเพิ่นก็บ่กินเผ็ด แล้วก็บ่กินเค็มหั้นนะ ปกติแล้วเพิ่นเฮ็ดกับข้าวเพิ่นแทบสิบ่ใส่ผงชูรสเลยเนาะจ้ะเนาะ พอดีย่าลาวซื้อมาแล้ว แล้วลาวเลยเอามาให้อ้อมหมกหั้นนะ อ้อมก็เลยเฮ็ดแบบง่ายๆ ห่าเที่ยเวลาเพิ่นกิน เพิ่นจั่งสิบ่เผ็ดนะ จั่งสิบ่เผ็ด จั่งสิบ่เค็ม จั่งซี้แหมจ้ะเนาะ ก็ปานนั้นอ้อมก็เฮ็ดแบบรสชาติของอ้อมเองเลยเด้ <laughs> ความนัวความแซ่บน่ะคือ เป็นรสชาติที่เจ้าของแบบว่า ที่เจ้าของมักอะนะ สิดีแหน่ตั้งแต่บ่เผ็ดนั่นล่ะพี่น้อง พอแต่เฮาคลุกเคล้าให้เข้ากันเรียบร้อยแล้วแล้วเนาะ บัดนี้ก็เอาตองที่เฮาเตรียมไว้มา อ้อมช้อยก็สิเทปลาลงนี่ แล้วก็สิหมก เป็นหมกนึ่ง ได้หมกน้อยหนึ่งพอดีจ้ะ อิ่มพอดีล่ะพี่น้อง <laughs> ตองนี่ก็เฮาก็เอาไปขางไฟเรียบร้อยแล้วเนาะ ขางไฟให้เพิ่นอ่อน อ่อนนิ่มหั้นนะ บัดนี้ก็ขวัดขวัดขวัดลงทั้งหมดแล้ว บัดนี้ก็มาห่อหมกตอง อย่าสะท้วงหมกตองอ้อมเด้อ อย่าท้วงห่อหมกอ้อมเด้อ ว่าเป็นหยังคือขี้ร้ายแท้ เป็นคนบ่ค่อยซ่าง <laughs> เป็นคนบ่ค่อยซ่างเรื่องประดิษฐ์ประดอย เรื่องแนวหมู่นี้เนาะพี่น้อง แต่ว่าก็กินได้อยู่ดอก มันบ่แตก น้ำบ่รั่วออกก็ดีแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ได้ส่ำนี้ล่ะ อย่าสะท้วงอ้อมเด้อ <laughs> ลูกแม่ค้าอยู่ ลูกแม่ค้าอยู่ ผู้แม่เฮ็ดแม่ค้า เฮ็ดหมกนั่น แม่ล่ะเฮ็ดงามงาม ลูกล่ะบ่ซ่าง ก็ปรากฏว่าก็บ่รั่วเด้ล่ะ ว่าซั่นเด้ เพิ่นก็ บัดนี้เฮาเฮ็ดเรียบร้อยแล้ว เฮาก็เอาไปนึ่งจ้ะ อ้อมค้างหม้อไว้รอแล้วเนาะ แล้วก็ค้าง ก็คือสิบ่โดนดอกจ้ะ เพราะว่าไข่สุกนี่ก็คือสุก เพราะว่าปลาก็โตน้อยๆ หนึ่งเนาะ เฮาก็ เดี๋ยวเฮามารอเบิ่ง ผ่านไปเรียบร้อย สุกแล้ว เพิ่นปิดแก๊สได้แล้ว มาเบิ่งพี่น้อง มาที่นี่ แทน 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 ปวด <laughs> นี่จ้ะ เห็นบ่ พอดี ซิมมันทีนี้ <laughs> แซ่บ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  ว่าซั่นจ้ะ นี่จ้ะ ห่อหมกปลาแก้วใส่ไข่ ขอบคุณทุกการรับชมเด้อจ้าเด้อ